เห็นเต่าอยู่กลางถนนเลยเก็บมาว่าจะเอาไปปล่อยนะคะ
จับเต่ายักษ์ให้เด็กน้อยดู
ก็เลยพาขึ้นรถก่อน <laughs> พาเต่า พาเต่าขึ้นรถจะนำไปปล่อยค่ะ <laughs> อันนี้จะพาเต่าไปปล่อยที่ไหนนี่ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่มีน้ำเราไปปล่อยตรงที่ที่มีน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเต่าอยู่กลางถนนกลัวรถเหยียบเลยเก็บมาว่าจะนำไปปล่อยค่ะ เต่าน้อย
ตัวเต่ายักษ์
เต่ายักษ์ ใหญ่มาก เต่าตัวนี้ใหญ่มาก ดูดู เดี๋ยวมาดูเต่าใกล้ๆนะคะ
เอาเอา
อ๋อมันเรามาดูเต่าใกล้ๆ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเด็กน้อยเห็นอย่าเอามือไปใกล้นะคะ เพราะตรงนี้เป็นปากของเต่า ตรงนี้ตาของเต่า ไป ไป